เอาละครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ปักปักปัก นะครับ โอเคเราจะมาเล่นเกมเลยครับทุกคน อืม นี่ครับจำลองความเร็ว เล่นเกม เดินเลยครับ โอ้โห น่ากลัวจัง นี่คืออะไรนะ ชื่อสปันบ๊อบกับไอ ไอตัว ไอเดียว แล้วทำไมไม่ครึ่งหน้านะเนี่ย What the เออ ได้ละ โอ้โห สามารถมองทะลุได้เลยนะนี่ เราสามารถวิ่งเร็วเหมือน The Flash ได้ ครับ โอเคเราแค่กดคลิกอย่างเดียว อันนี้เอาหุ่นแล้วนะครับทุกคน อือหือถึงนี่เลย เดี๋ยวเราเราผ่านแล้วเราจะมาเล่นอีกทำมะเขืออะไรวะนะคะทุกคน ใช่ไหมครับ ขอมาดูอันดับหน่อย แต่ละคนโหดจัดประหลัดบวก ขอใช้เอฟเฟกต์แล้วกันนะครับทุกคนเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เหลืองเหลือง เหลือง แฟต โอ้ ถ้าเหลืองอย่างยาว รีเวิร์สกี่ครั้งถึงจะได้แอร์แอร์เลยที่ห้าสิบเอ็ด เอ้าก็โดดไม่ติดนะทุกคน เมื่อกี้ผมก็โดดอยู่ เริ่มมีการแข่งขันแล้วเหรอเนี่ย โอเค อีกล้านปีอ่ะ เนี่ยมันไม่มีใครซื้อแล้วเราได้หมดแล้วเนี่ย โอเคเรากดคลิกรัวๆแล้วนี่ กดคลิกแบบรัวๆเร็วมากทุกคนเนี่ย โอ้โหตอนนี้ผมวิ่งรัว นี่ โอ้โห speed drift โคตรเร็วเลย ไม่น่าซิ่งก่อนเพื่อนเลย แล้วก็เก็บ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 ลงกับปังกับปังชิกิบิซิบีอสบังสบัง ลองเล่นนี้บ้างเฮียระยะใกล้เกิน ปรับระยะแบบ มาว้าย แต่ระยะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ก่อนนี้มันมีเอฟเฟกต์ไง นี่ นี่อู้รอเฉยชวับ ชวับ ชวับ โอ้โหอู้ อู้วินเดอร์ นี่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 มันซูมไกลเกินเดินเดิน เอาคนดู สีข้างหลังผมมันยาวกว่าเดิมด้วยนะ กดซับ เอิ่ม โอ้โห ไม่มีคนกดไลค์ใส่กางเกงในตัวเดียว โอ้โห เงา เจ้าเจ้าเจ้าลบเป็นเจ้าเจ้าเจ้า เจ้า รถอีแตน รถอีแตน อี ไปสิ ชวับแฟบชวับ ชวับ หัว แบบนี้ก็ง่ายดี แถมแม่งซิ่งด้วยซิ่ง อือ อือมันตามฉันมาอย่างรวดเร็วอ้ามีงู งู งูมันกัดฉันไม่ปล่อย อ่าช่วยด้วยฟาดงูฟาดงู งูมันสีเหลือง อ่างู ช่วยด้วย อ่างูกัดอ่า ไปสักทีเจ้างูนะ ว้า มันกัดฉันไม่ไปเลยเจ้างูเนี่ยอ่า ตอนนี้ อ่า อ่าช่วยด้วยมันกัดไม่ปล่อยเลย อ่า ปล่อยปล่อย ปล่อยนะ อ่า อ่า นี่เลยว่า อ่างูกัดอ่าเข้าไปในทะเลทราย อ่างูยังไล่กัดงูทะเล เอองูทะเลทรายไล่กัดอ่า งูทะเลทรายต้องอยู่ในทะเลทราย อ่าอ่าอ่า อืม กัดไม่ไปเลย เจ้างูนะงู ปล่อยฉันสักทีเถอะ เออเออมันไม่เลย อ่า เก็บ อ่าโอ้โอ้ my god อ่า มันไล่กัด เดี๋ยว ฉันไม่ไป เธอมันรำคาญ ใช่ วิ่งเร็วโคตรโคตรหนีวิ่งเร็วแต่ เซลว้า เละเป็นโจ๊ก อ๋อคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อืมไหนวะ ไหนนะไม่มีเลย คนโอเคแล้วสวัสดีครับ แล้ว